เดี๋ยว โอ้โห พี่น้อง กบ
มันนี่ออกได้
กบขาเหลือง
กลัว
ออก ก็ไม่ได้ออกแล้วนะ
ไป
โอ้โห พี่น้อง ที่เขาเสร็จแล้วนะฮะ
หนึ่งวันนะ
เจ้าไหนว่าออกแล้วเนี่ย ออกเลย ออกเลยเนาะ เอา นะฮะ พี่น้อง กบ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย มาขุดปลาไหลนะฮะ ก็เลยกบตรงนั้น ลูก
อ๋อ
อ่ะ หาทางยังมีอีก มีแถงอยู่บ้าน ปูก็ได้ ปลาไหลก็ได้ เดี๋ยวมาเราลุ้นดูอีกนะฮะ ขอเรียกว่าน่ะ มีทางตัวอยู่ตรงมีตัวปู โห เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาไหล ปลาไหล เดี๋ยวมาดูอยู่ว่านะ นั่นแหละ ว้าว หาอยู่ วิธีหาอยู่หากินนะฮะพี่น้อง เดี๋ยวไปรู้ว่าเราจะไปกิน ทำอะไรกินกันครับ นั่นแหละ ได้อีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ เอา พี่น้องเหนื่อยแล้วครับ ตอนนี้ก็กินปลา ปลาช่อนกั้งนะฮะ เวลากินนะฮะ บ่าวปางยังขยันอยู่ ได้นำมันกลับมา เพื่อเตรียมเอานี่ น้ำจิ้ม หมากพริกลิบก็มีเหมือนกัน นี่ครับ ย่างกบมา หิว กินอะไรลงท้องก่อนฮะ พริกมาไม่เยอะ เอามา พริกเขาแล้ว ใจเย็นนะ ป้าป้านะ ไม่กินหมดหรอก ของน้องหมอป้องขึ้นอยู่เหนือ หาหุงข้าวน้ำมันไว้นั่น ใช่ปะ นี่ จ้ำจ้ำ เอาให้ไหลหรอ มาก้นลูกก้นใจอะ ห้ามกินเสียงกันมา ไปคิดว่า ของเราเหรอ ที่เขาเริ่มมาเลยละหนองมั่งในละหนังเดิม นี่หันไงติดบัง เอาละ สุดยอด ลายไม่มีหรอฮะ เด็กตวงก็ให้มาปันเขานะฮะ ปันน้ำเลยน้ำหนึ่งวะ เผ็ด เผ็ด น้ำก็กินน้ำห้วยครับพี่น้อง โอเคนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้บ่าวปันกับบ่าวปังมากิน เดี๋ยวมันจะไถรูนะฮะ ได้กินทุกคนเลยนะ เผ็ด เผ็ด อร่อยเปล่า อร่อย อร่อย
อร่อย
ปลาไหลก็ได้นะฮะ แต่เรากินมันแบบว่าปลาช่อนกั้งครับ เอาให้มัน ได้เป็นกุ้งสีเสียนครับ กุ้งสีเสียน ปลาไหลมันอยู่ลึกเนาะ ครับ มันได้อะไรตัวใหญ่ๆ นะ โอเค ใส่แป้งเลย แล้วใส่แป้งอ่ะ เอา ลองขุดอีก เมื่อกี้ขุดตรงนั้นไม่ค่อยได้ตัวใหญ่เท่าไหร่นะฮะ มันมีอย่างตรง อันเดียวนะดอก
อันเดียว
มันใช่ มีอย่างตรง ขุดมาทางเรื่องตรงลูก ผักน้ำตกอีกนี่มันก็ มันขึ้นหล่อหงเขาก็ขึ้นอ่ะ อันนั้นก็บอนจะทางออกนั่น มีตักไตนั่นเทียงเมื่อ อาหาร เอาแล้วล่ะ มันแก่น้อยอยู่ ปะนะออกก่อนจะฮู้นั่น นี่ครับพี่น้อง ฮูจะเป็นแบบนี้นะคะ ฮูปลาไหล ฮัลโหล เฮ้ย สุดยอด นี่ครับ ฮัลโหล นั่นแหละ เอาตัวงามๆ ครับพี่น้อง หาบอนดึกมาแถงนี่ ฮัลโหล เฮ้ย นี่สุดยอดครับ เมื่อกี้โตมีแต่พันลีเนอร์ แต่อันนั้นน่ะ มันโตเล็กอันนี้ก็ยังอ่ะ ก็ลืม ตีละเกะ ตีละเกียกแป้มเอาเฮ้ย
ไปอย่างแห้งนะ
ปลาเย็นอยู่บนบกเขาบอก คนเขาว่าเนี่ย เยอะน้องเจ้าอ่ะ มันสุดยอดจริงๆ ครับ
ไปเลย
ไปเลย ไปเลย เลยบะนี่ โอเค โอเค เก่งมาก เก่งมาก ปลาเย็น ไว้ว่าเป็นฮูเนาะ เอาหัน น้ำตึกไหลออกนี่ นั่นแหละ เลย สุดยอดครับพี่น้อง ไหนเลยเท่าไหร่แล้ว นะครับ โอ้โห โอเค เอาต่อ ต่อ ปลาไหลช่วงนี้อร่อยนะครับ ก็จังหูนั่นนะ นี่ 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 เหรอ กองนะ คนทางนี้ มาทางไหน มาทางไหน มันไหลเข้ามาทางไหนอ่ะเนี่ย